ใช้เครื่องจักรกลนะครับเขาช่วยประเทศไทยพัฒนา ด้านการเกษตรอย่างมากมายนะครับผม ก็คือเอาไปขายที่ลาวแล้วนะ น่าจะมีอยู่เจ้าหนึ่ง เห็นใน YouTube เนาะ เกี่ยวแบบสบาย เป็น รถเกี่ยวแบบอุ้มนะฮะ สุดยอดมาก โอ้โห ลมเย็น นี่ดูเขาเลี้ยวครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวแบบอุ้มนะฮะ เกี่ยวเสร็จก็เอาไปเท บนรถบรรทุก ของไทยเจริญคันนี้ เป็น ของไทยผลิตเองสร้างเอง สุดยอดครับ เต็มเลย ดูเต็มหลังไอเต็ม กระบะเลย ล้นเลยครับ โอ้โห ข้าวสวยมากเม็ดใหญ่ โอ้โห พี่ได้กี่ตันเนี่ย
2 ตัน 7
อ๋อ แล้วขึ้นรถคันนี้เหรอ
ได้จ้า
ได้2 ตัน 7ถือว่าได้เยอะเนาะ เกือบ3 ตันนะครับ ผลิตเองโอโทเบลเทอร์โบ มาดูว่าเขาขึ้นยังไง นี่เอาขึ้นอย่างนี้ โอ้โหท่อสั้น ท่อแบบ ถึงอยู่ท่อถึงอยู่ พอดีรถช่วงนี้มันเป็นอันนี้เนาะ เป็นทางชัน ใส่ได้พอดีเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ บ่าวลาวอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะ อันนี้มาดูรถเกี่ยวข้าวเนาะ อยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับผม ตรงนี้บริษัทที่ บ่าวเรามาอยู่ที่บริษัทแล้วก็มาเจอ รถเกี่ยวข้าวเนาะ ว้าวโอ้โหเมืองไทยดูครับ การเกี่ยวข้าว ฝั่งนี้ก็มีนะ นี่ ดูฝั่งนี้เกี่ยวไปเลยแถวหนึ่ง กำลังกลับมา โอ้โหนาแบบ กว้างใหญ่มากเนาะ ข้าวสุกแล้ว เป็นรถเกี่ยวข้าวที่ไทยผลิตเองนะฮะสร้างเองผลิตเอง สุดยอดฝีมือคนไทย ว้าวว้าวว้าว สุดยอดมากครับโอ้โหนี่ฟางยังเขียวๆอยู่เลย ว้าว อย่างเท่เลยครับ ไม่ต้องใช้แรงคนเลย ใช้เครื่องจักรกลครับเขาช่วยประเทศไทยพัฒนา ด้านการเกษตรอย่างมากมายนะครับผม ก็คือเอาไปขายที่ลาวแล้วนะ น่าจะมีอยู่เจ้าหนึ่ง เห็นใน YouTube เนาะ เกี่ยวแบบสบาย เป็น รถเกี่ยวแบบอุ้มนะฮะ สุดยอดมากโอ้โหลมเย็น นี่ดูเขาเลี้ยวครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวแบบอุ้มนะฮะ เกี่ยวเสร็จก็เอาไปเท บนรถบรรทุก ของไทยเจริญคันนี้ เป็น ของไทยผลิตเองสร้างเอง สุดยอดครับ โอ้โห เสียดายฟาง นี่เขาเกี่ยวเสร็จเขาก็จะมีรถอัดฟางต่างหากนะครับ ก็ต้องปล่อยให้ไอ้ฟางแห้งก่อน ที่ประเทศไทย ที่ผมถามเขาเขาบอกว่าไร่ละ300 บาทนะฮะ ถูกมาก แต่ว่าน้ำมัน เติมให้เขาด้วยนะฮะ น้ำมันต่างหาก จะมีฝั่งอีกคันนู้นน่าจะ เต็มแล้วฮะ เกี่ยวไปแล้วก็เกี่ยวกลับได้ครึ่งหนึ่ง เต็มแล้วฮะ ต้องรอรถมารับข้าวนะครับผม กำลังมา
ของเรามีเยอะแบกไปเลยลูกเขาไปกินได้บุญได้บุญด้วย
น่าจะเต็มอุ้มนะ ไม่รู้ได้กี่ตันเนาะ เพราะว่า เป็นทุ่งนายาวไปถึงเป็นกิโลนู่นนะครับทุกคน เขาน่าจะเอามาขึ้นรถ สุดยอดครับ เกี่ยวแป๊บเดียวแน่นอน ไวมาก นี่น่าจะเอาขึ้นรถคันนี้ แป๊บเดียวเกี่ยวเสร็จแล้ว มาแล้วครับ จะเอาขึ้นรถ10 ล้อ เต็มเลย ดูเต็มหลังไอเต็ม กระบะเลย ล้นเลยครับโอ้โห ข้าวสวยมากเม็ดใหญ่ เดี๋ยวเราจะดูว่าเขาขึ้นยังไงเนาะ เขาจะมีท่อลำเลียงนะฮะ นี่ สุดยอด โหนี่จะเอาขึ้นรถเหรอ โอ้โห สุดยอดครับ ที่ได้กี่ตันเนี่ย
2 ตัน 7
อ๋อแล้วขึ้นรถคันนี้เหรอ
ได้
ได้2 ตัน 7ถือว่าได้เยอะเนาะ
รอฝั่งนู้นเสร็จก่อน
เกือบ3 ตันนะครับ ไปเที่ยว ไปแล้วก็กลับได้ครึ่งนึง
มาไม่ถึง
ยังไม่ถึงใช่ไหม โอ้
ข้าวเต็มก่อน
2 ตัน 7ก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะครับ โอ้โห นี่ฝีมือคนไทยนะเนี่ย ผลิตเองโอ้เทอร์โบ ข้าวเม็ดสวยมาก ดินแน่นนะ อันนี้เขาจ้างไร่เท่าไหร่พี่
300
300แต่น้ำมันต่างหากใช่ไหมอ๋อ จอดมากครับ ไม่แพงไม่แพง นี่เขามีใบพัดตีฟางออกด้วย ไม่ให้มันตกลงใส่เครื่อง ดูดฟางออกจากเครื่อง ไร่ละ300นะครับผม น้ำมันต่างหาก ไม่รวมน้ำมันถือว่า ถูกนะฮะ เบ็ดเสร็จก็ตีไปก็ค่ารวมค่าน้ำมันก็น่าจะ ไร่ละ600คันนู้นก็เต็มเหมือนกัน คันนู้นก็เต็ม กำลังจะเอารถขึ้นมา มาดูว่าเขาขึ้นยังไง นี่เอาขึ้นอย่างนี้ โอ้โหท่อท่าน ท่อแบบ ถึงอยู่ท่อถึงอยู่ พอดีรถช่วงนี้มันเป็นอันนี้เนาะ เป็นทางชัน ใส่ได้พอดีเลยครับ ว้าว นี่กำลังเอาขึ้นรถนะฮะ ลำเลียงขึ้นรถ ปุ้มละ2 ตัน 7เกือบ3 ตันนะ เครื่องไทยผลิต สร้างเองทั้งหมดนะนอกจาก เครื่องยนต์ คนนั่งในรถสบายเลย ไทยเจริญการช่าง เต็มแล้ว เต็มแล้วแป๊บเดียว ประมาณ5 นาทีนะฮะ ไวมาก สุดยอดครับ เกี่ยวต่อ โอ้โห สุดยอดครับผม เราก็เคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย เสียงเทอร์โบเพราะมาก พุ่งออกมาเลยฟาง นู่นไปอีกแล้ว2 ลำ 2 คัน ส่วนคันนี้ก็รอรถบรรทุกมารับนะฮะเพราะว่าน่าจะเป็นคนละเจ้าเนาะฝั่งนี้เจ้าหนึ่งอีกฝั่งนี้ก็เจ้าหนึ่ง ไม่ได้ใส่ด้วยกันนะ <laughs> นาคนละเจ้าครับ ฝั่งนี้ก็รอรถบรรทุกมารับเม็ดข้าว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ